สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะพี่วาจะมารีวิวเป็นขนมที่พี่ชอบมากๆอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ pepero นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่ก็เคยกินครั้งแรก ตอนที่ไปซื้อมาจากเกาหลีนะคะ ก็แบกกลับมาทีนี้ก็ไม่เห็นว่าเมืองไทยก็มีโถจะไปแบกทำไมไกลนะคะตัวนี้นะคะพี่ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จริงๆในเซเว่นก็มีนะคะ แต่ว่าเซเว่นเนี่ยจะเป็นกล่องที่มันไซส์เหมือนป๊อกกี้นึกออกไหมก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นไซส์ใหญ่ที่มีหลายซองมากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแกะนิดนึงนะสำหรับกล่องนี้ มันเป็นขนมเหมือน ป๊อกกี้เลยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นอัลมอนด์นะคะ เป็นอัลมอนด์ที่อร่อยกว่ายี่ห้อป๊อกกี้อีก นี่นะคะ อ่ะ เอาแกะยากจริง อ่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นซองเล็กๆอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่นะ ซองนึงเนี่ยก็จะมีเป็นแท่งๆอยู่ด้านใน คิดว่ามีประมาณ6แท่ง ถ้าจำไม่ผิด จำผิด <laughs> มีมากกว่า6แท่งนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แท่ง นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบอัลมอนด์แบบว่าเต็มที่มากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วข้อดีของมันคือเราไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ย ทิ้งไว้มันก็จะไม่เยิ้มเท่าไหร่ด้วยนะ มันยังคงสภาพเดิมนี่คือพี่ซื้อมาสักพักแล้วนะ มันก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ทีละอันแล้วกันนะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ที่มีอัลมอนด์ติดอยู่แบบ อลังการนะคะ อร่อยมาก ชิม น้องๆชอบมาบอกว่าทำไมพี่ต้องหือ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 เลยคะเวลากิน คือเวลามันเขาเรียกอะไร มันเป็น acting ได้ไหมเหมือนประมาณว่ากินแล้วแบบ อร่อยจัง หรือว่า มันหวาน มันเค็ม มันขมอะไรก็ว่าไป แต่แบบไม่รู้อ่ะพี่กินแล้วก็อือหือทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีคือมันติดปากนะคะ ต้องขอโทษน้องๆที่ไม่ชอบด้วยนะคะ ก็ พี่ก็จะพยายามไม่หือถ้านึกออกนะคะ ให้พูดว่าไงอ่ะ เอออร่อยดีอย่างเงี้ยหรอ อะไรติดปาก ก่อนที่จะกินแล้วก็เพลินไปมากกว่านี้ <laughs> คลิปจะยาวเกินไปพี่จะกินหมดนี่เลยนะคะ ก็ ถ้าน้องๆที่ยังไม่เคยชิมแล้วเห็นในเซเว่นนะ ซื้อเลยค่ะ อร่อยแต่ถ้าน้องๆที่เคยชิมแล้วไม่ชอบ ก็แสดงว่าอาจจะไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ชอบที่มันเป็น ช็อกโกแลตก็อร่อยแล้วก็อัลมอนด์ก็อร่อยนะคะ รู้สึกเลยว่าอร่อยกว่ายี่ห้อป๊อกกี้อีกนะ ลองชิมดูถ้าใครชอบอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ชอบช็อกโกแลตด้วยนะคะ ลองซื้อมาชิมดูนะคะ อร่อยมากค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่จะมีขนมอะไรมารีวิวอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ